สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว การอุทิศส่วนกุศลให้ผีหรือสัมภเวสี โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คลิปนี้นะคะเป็นการดูนะคะว่าการที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้ผี หรือว่าสัมภเวสีที่มาขอบุญนั้นทำกันได้อย่างไรบ้าง พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทาราม หรือว่าวัดท่าซุงที่เรารู้จักกันดีค่ะ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ได้เทศนาธรรมเกี่ยวกับเรื่อง การอุทิศส่วนกุศลให้ผีที่มาขอบุญ โดยมีเนื้อหาธรรมดังนี้นะคะ หลวงพ่อได้บอกเอาไว้ว่า ที่ว่าผีหลอกๆน่ะ ผีไม่หลอกนี่ฉันรู้เรื่องผีดี พวกที่จะล้อพวกเรานี่ต้องเป็นพวกเทวดา ถ้าต่ำกว่าเทวดานี่ล้อพวกเราไม่ได้ เพราะว่าพวกเขามีทุกข์ อย่างพวกเปรตนี้มีทุกข์มาก หิวมาก เดือดร้อนมาก นี่ก็หลอกไม่ได้ พวกอสุรกายนี้มีการหิวโหย พวกอสุรกายนี้ยิ่งไม่ต้องการให้คนเห็นมากขึ้น ที่จะแสดงตัวได้ต้องเป็นพวกสัมภเวสี พวกสัมภเวสีนี้ยังมีทุกข์น้อย แต่ก็หิว ในเมื่อหิวเขาก็ต้องการให้เราช่วยเหลือเขา ที่ต้องมาแสดงตัวตรงนั้นน่ะ ความจริงเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก พอแสดงตัวปุ๊บขึ้นมา เราจะรู้เลยว่า ไอ้นี่ผีใครใช่ไหม ถ้าอุทิศส่วนกุศลเดียวนั้น เขาจะได้รับเดียวนั้น นี่ฉันถามเขาดูแล้ว ถามเขาดู เขาบอกว่าไม่มีเวลาหลอกเลยครับถามเขาที่แกแสดงตัวทำไม มันหิวนี่ ต้องการให้ช่วย แต่ผีเขารู้นะ ทำไมจึงไม่เห็นผีกันทุกคน ไอ้ที่ไม่เห็นทุกคนมันเป็นอย่างนี้ คนที่ไม่มีบุญพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ ถึงเขาแสดงตัวให้เห็น เขาก็ไม่มีประโยชน์ เขารู้ แล้วประการที่สอง คนที่มีบุญมากที่จะช่วยเหลือเขาได้ดีแต่เขาก็ไม่มีโอกาสมาในวันนั้น เขาก็ต้องอาศัยโอกาสอยู่เหมือนกัน บางทีคนที่มีบุญมาก แต่ก็ไม่เนื่องมาถึงเขา ไม่เคยสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ชาติก่อน หรือชาติปัจจุบัน เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอ ต้องอาศัยคนที่เขาพอจะขอได้ ถึงจะแสดงตัวให้เห็น ทีนี้ก็ตั้งท่ากันสมัยนะ เวลาอุทิศส่วนกุศล ไม่ต้องไปรอทำบุญ เวลานั้นเรามีพร้อมแล้วเขาจึงมาขอ ก็ให้ไปเดี๋ยวนั้นเลย นึกในใจบอก บุญที่ฉันทำมาแล้วมีเพียงใดก็ตาม ฉันขอมอบให้แก่เธอ ขอเธอจงโมทนา เท่านี้แหละ พูดง่ายๆ ไม่ต้องไปว่าอิมินา ว่าอิมินาผีก็รับไม่ได้อีก ไม่ตรงกัน ใช้ภาษาไทยไปได้เลยตรงๆ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องเล่าการอุทิศส่วนกุศลให้ผีหรือว่าสัมภเวสี โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ทุกท่านสามารถนำไปใช้ตามได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ